ผู้ร่วมเข้าแข่งขัน กรรมการตัดสินเจ้าหน้าที่ และ พี่น้องที่มาร่วม ใน บาสโลบ และ ชมรมลีลาศ ทุกท่าน รายละเอียดท่านรองนายกก็ได้เรียนให้ทราบไปทุกเรื่องแล้วผมขอเสริม ว่าการจัดงานเรือพระปีนี้เป็นปีที่ 18 แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่ มันจัดได้ยากเพราะเนื่องจากว่าเกิดไวรัสโควิด -19 ท่านเชื่อไหมครับ หนังสือ เราขออนุญาตจัดงานถึงอำเภอ กว่าคณะกรรมการจะพิจารณาอนุญาตเหลือเวลาเพียงไม่กี่วัน สุดท้ายเขาก็ถามเรื่อง การดูแล โควิดว่าเราป้องกันได้อย่างไรเราก็เรียนให้ทราบว่าอย่างน้อยคนมาที่นี่ต้องสวมหน้ากาก แล้วก็เขาก็ถามว่า เมื่อคนมาเยอะ ที่บอกว่าให้ห่างกัน1คน1เมตรนั้น ทำได้หรือ ผมก็บอกว่า มันคงทำได้ยากแต่ว่า ต้อง เรียนให้ผู้ที่มาได้ตระหนัก ว่า มันไม่เหมือนเดิมก็ต้องพยายามเลี่ยงให้ห่าง เข้าใจว่าในอำเภอท่านคงกรุณามากกว่าท่านก็บอกว่า ให้ไปจัดการและมีหนังสือตอบมาว่าอนุญาต ดังนั้นเมื่ออนุญาตให้จัดงานเรือพระกิจกรรมที่จะร่วมมาในวันนี้ท่านดังที่ท่านรองสมจิตได้เรียนได้ทราบนะครับเสียดายว่า กิจกรรมอีกหลายอย่างเป็นการละเล่นพื้นบ้าน ที่ต้องใช้ พี่น้องชาวบ้านมานั่ง รวมกลุ่มกัน เขาก็ เกรงใจว่า เมื่อให้นั่งห่างกัน1เมตร ความสนุกของเขาของงานที่เขาจัดมาไม่น่าจะเกิดเมื่อไม่น่าจะเกิดอย่าก็ไม่มาดีกว่า ก็ หลายชนิดก็หยุดไปวันนี้ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ชมรมลีลาศ และบาสโลบสมัครอย่างน้อยไม่ครบทีมแต่ว่าได้มาร่วมผมก็ขอ ขอบคุณเป็นซ้ำสองซ้ำสาม วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอร่วมทั้งหลาย เปิดการแข่งขันบาสโลบ ประจำของเรือพระประจำปี 2563 ซึ่งเป็นการแข่งขันในเรือพระครั้งที่ 18 ณ บัดนี้ ขอขอบคุณครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายก อีกไทยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังโอกาสนี้เรียนเชิญท่านรองนายกและคณะกรรมการนะครับให้เข้าแถวด้านหลังท่านนายก